ถูกป่ะเออ
เพื่อ
ยังไงก็ต้อง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังอยู่หน้าจอโทรศัพท์ตอนนี้เลยครับ วันนี้เราอยู่กับบ้านของนายมงคลชาญหันศรีเชิญรับชมได้เลยครับ
โอ้โหพูดหลั่นมาก
ไอ้คิวพูดพูดพูดคนผีอะ
กูจะพูดว่าอะไร ไม่ต้องตัดแต่คลิปเนี้ยเรียวๆครับ
ครับครับผม ครับใช่ใช่ต่อครับสามสองหนึ่ง action
มึงพูดให้รู้เรื่องนี้
วันนี้เราจะมาบุกสมบัติประมาณสิบปีกันนะครับ สมบัติชิ้นนี้ก็คือ
ผ้าห่มแมว ขี้เกียจพับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูพับให้ ผ้าห่มครับ
เริ่มมัวแล้วไอ้เหี้ย
ผ้าห่มนี้ได้มาจากยายที่ตายไปครับ ตอนนั้นเขาบอกเอาไว้ให้ผมได้แบบ เขาดูต่างหน้าผมก็เอามันมาใช้ครับ คิดถึงยายมากเลยครับ
ผ้าห่มกูเลยแบบมึงคิดถึงยายมึงอะ
สวัสดีครับผมเป็น เออ
วาทยิต
สวัสดีครับผมชื่อวาทยิตครับเป็นตากล้องของ พอกะเทินครับ วันนี้เรามารีวิวบ้านของ คุณดำ
ของธนาคาร ยังผ่อนไม่หมด
อ๋อยังยังเป็นของธนาคารอยู่เราจะมารีวิวบ้านของธนาคาร
ของกูแหละกูพูดได้เหมือนกันแหละ
ธนาคารอะไรนะ
บ้านกู
อ๋อบ้านของคุณดำนะครับ นายมงชาญชาญหานศรีนะ
เห็นไหมอยู่กันมาเกือบปีจำชื่อเพื่อนไม่ได้เลิกเลิกคลิปไปเลยแล้วกด
เนี่ยดูนะ เขาเป็นคนที่เก่งมากถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะไปดู <laughs> เกียรติบัตรของเขากันนะครับคุณผู้เดี๋ยวเรา <laughs> เอาเราจะพาไปดูเกียรติบัตรกันนะครับ
ดูไม่รู้เรื่องกูดูกูก็เวียนหัว ดูถือกล้องอะ
เวียนหัวนะครับใครเวียนหัว
เนี่ยเวียนหัวสปอนเซอร์มาครับสปอนเซอร์
ใช่ครับเฮ้ยนี่เอาจะเอาจะเอาเงินเนี่ยทุกตัวเนี่ย
ไม่มีสปอนเซอร์มึงจะอยู่ได้ไหม
ตอนนี้
อะไรวะหวยไม่
อย่าขยับอย่าขยับนะเสียฮวงจุ้ยเหี้ย
หลบเลย
ส่วน
ไม่ไม่ทำไมมันติดเลยวะ
เสียฮวงจุ้ย
เสียวช่วยอะ
เออฮวงจุ้ย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ กันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กด stop คลิปก่อน
ถามว่า
เออพอเฮียกูไม่รู้จะพูดอะไร
เออ ใครถามมึงวะ
นี่โอ้ลืมลืมไปเลย ห้องนี้คือห้องเช่าราคากี่บาทครับ
ห้องเช่า
<laughs> บ้านเช่าบ้านเช่าราคากี่บาทครับ
ไม่ใช่เช่าเขาบอกเขาบอกซื้อมา
อ๋อเออบ้านบ้านคุณเนี่ยราคากี่บาทครับ
ก็ประมาณล้านเจ็ดล้านแปด
ล้านเจ็ดนะครับ ส่วนสถานที่ตั้งอยู่ที่
ไม่บอกกันทำไม เออ
นี่วันนี้เราก็จะมาทำ อะไรวะทำที่อะไรวะยำหนังหมูเออเออ
หมูไฟ พิสดาร
ก็ตัดไปช่วงทำยำยำหนังหมูกันเลยนะครับ ครับ ตัดละตัดเลย มีกล้องแบบยูทูบเบอร์ด้วย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้โคตรทุเรศเลยเฮ้ย ผีอะ
กูจะพูดว่าอะไร ไม่ต้องตัดแต่คลิปเนี้ยเลี้ยวๆครับ
ครับครับผม ครับใช่ใช่ต่อครับสามสองหนึ่ง action
มึงพูดให้รู้เรื่องดี ดูหรือไม่ดูไม่ดูมึงไม่ดูก็กด subscribe ไว้แล้วกดออกไป
เออ ถูกครับ
ไปดูช่องอื่น
อย่างเงี้ยเลย
อย่าเอาผลประโยชน์ด้วย
กดไว้เลยกดไลค์ subscribe ด้วย บ้านหลังนี้มีหลังคา จบ
สุดยอดครับ